สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวัน อังคารกันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันอังคารนะได้ไพ่ Hermit นะคะ บ่งบอกว่าคุณนั้นต้องการความสันโดษ ความเป็นส่วนตัว ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายที่อยู่รอบๆตัว คุณมีพื้นที่นะคะ หรือชอบอยู่ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว เพราะนั่นคือ safe zone ของคุณ คุณอยากใช้ความคิดของคุณปล่อยวางทุกอย่างเลยค่ะ อยู่กับตัวเอง อยากจะทำโน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่อย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ และที่สำคัญนะ คุณอยากหันหลังให้กับสิ่งที่เห็นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อยากปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้นและมุ่งมั่นมองหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณนั้นให้ความสำคัญหรือเป็นสิ่งที่คุณให้ความสนใจอยู่เหมือนกับเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง การตามหาบางอย่างตามหัวใจของคุณเอง ซึ่งบางคนให้ความสำคัญมุ่งเน้นในเรื่องของศาสนาปรัชญาการศึกษา ธรรมะหรือสัจธรรม นะคะ หรือปัญญาญาณระดับสูง บางคนเป็นเช่นนั้นนะ บางคนสนใจเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลด้านวิชาชีพ เหมือนกับว่าคุณมีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้ของการสอน การให้ความรู้ หรือมีความคิดอยากเอาประสบการณ์ที่มีนะคะ มาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานให้แก่ผู้คน ที่ด้อยกว่าหรือยังขาด ประสบการณ์ยังขาดแนวทางอะไรบางอย่าง นะ ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับสิ่ง ที่ผ่านมานะคะ ให้เวลากับตัวเองหาเวลาพักผ่อน นะ หาเวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองและค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนนะคะ ไม่ถึงขั้นคิดมากนะ อย่าเอาให้ถึงขั้นคิดมากจนหมกมุ่นและดำดิ่งลงไปนะคะ อันนั้นจะถอนตัวยากนะ ไปอยู่กับที่ที่ของตัวเองบ้างค่ะ แล้วก็ออกมาเผชิญกับโลกภายนอกบ้างนะคะ ทางโลกกับทางธรรมต้องไปด้วยกันนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการงานในมุมมองของพนักงานหรือลูกจ้างนะคะ คุณไม่มีไอเดียที่พลุ่งพล่านมากๆนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่เลิศมากเลยนะ มีเรื่องที่ต้องทำจัดการออกแบบมาเยอะมากค่ะ มีแผนการอะไรต่างๆนานาเยอะอย่างมากมาย ซึ่ง สิ่งที่คุณคิดนั้น นะเป็นเรื่องที่ดี แต่ขอให้คุณนั้นมีการจัดวางลำดับความสำคัญ อาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายๆไปหาสิ่งที่ยากขึ้นนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะ ถ้าไม่แยกประเด็นแบบนี้คุณจะทำทุกๆอย่างด้วยความบ้าพลังอะค่ะ ร้อยทุกเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะคะไม่มีการผ่อนหนักผ่อนเบาร้อยเต็มร้อยใจร้อยเต็มร้อยเลยทุ่มเทสุดๆจนอันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องระวังบางทีเร่งมากๆคุณล้าหมดแรงได้ระหว่างทางนะคะ ใจร่มๆใจร่มๆค่อยๆคิดค่อยทำยังไงก็สำเร็จนะคะส่วนใครที่ทำการค้าการขายคุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะแผนการไอเดียของคุณสามารถลงมือทำได้เลยอย่ารอเวลานะไม่งั้นอาจจะเสียโอกาสเพราะในจังหวะนี้คุณแบบไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำเยอะอย่างมากมายแล้วกันว่าคิดคิดคิดทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ลงมือทำเสียโอกาสซะเปล่าๆนะจ๊ะต่อมาในเรื่องของการเงินการเงินคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะได้เงินจากไหนได้เงินจากความรู้ความสามารถของตัวเองส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะบางคนมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบเยอะอย่างมากมาย นะคะให้ระวังความที่ว่าสัปดาห์นี้นะการเงินของคุณเป็นธาตุไฟสิบไม้นะระวังรายจ่ายมันเข้ามาพร้อมๆกันรายได้มีไหมคำตอบว่ามีอยู่แล้วนะแต่รายจ่ายให้ระวังมันจะเข้ามาพร้อมๆกันจัดลำดับวางแผนการเงินให้ดีให้ชัดเจนนะคะจะได้ไม่งงๆนะจะได้ไม่งงๆนะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระวังช่องท้องแล้วก็เรื่องหลังนะคะการอักเสบ นะคะอันเกิดจากอิริยาบถของคุณบางที ให้สังเกตตัวเองนะยืนมากไปหรือเปล่าเดินมากไปหรือเปล่าขับรถมากไปหรือเปล่านั่งมากไปหรือเปล่าอันนี้สังเกตตัวเองนะคะเพราะจะเจ็บจะป่วยก็เพราะอิริยาบถของคุณนั่นเองนะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะมีเกณฑ์จะได้พูดคุยกับความสัมพันธ์เก่าๆนะ มีโอกาสจะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับสัมพันธภาพเก่าๆบางคนเจอ คนที่เป็นม่ายหรือมีตำหนิเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วอาจจะมีเข้ามานะคะทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลขอให้คุณใช้เวลาในการศึกษาคนนะศึกษาคนศึกษาความรักนะคะรักอาจจะไม่ต้องการเวลาแต่ความรักต้องใช้ความเข้าใจด้วยนะคะส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้ไม่ค่อยน่ารื่นรมนะคะบางคู่ อาจจะมีเกณฑ์ถึงขั้นเลิกลานะคะบางคู่ให้ระวังคนรักของคุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยได้นะจ๊ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของบุคคลที่เกิดวันอังคารไว้เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ